สวัสดีครับ เอ.เอ็น STudio ครับผม channel ของคนรักเครื่องเสียงบ้านๆ เครื่องเสียงรากหญ้า สวัสดีไปยังพี่ๆ น้าๆ สายบันเทิงทุกท่านด้วยนะครับ สินค้าเข้าล็อตใหม่นะครับผม สำหรับไมค์ลอยคุณภาพเสียงดีๆ Micro Tech รหัส ET ตอง 7A นะครับผม รอบนี้มาเป็นสีฟ้าทั้งหมดเลยนะครับ มีสินค้าพร้อมจัดส่งนะครับผม นี่สำหรับพี่ๆ น้าๆ ท่านใดที่กำลังหาใช้งานนะครับผม ก่อนเทศกาลสงกรานต์นะครับ ยังทันนะ ตัวนี้ราคาเดิมนะครับผม ยังคงราคาเดิมนะ สำหรับตัวไมค์ลอยนะครับ คุณภาพเสียงดีๆ ตัวนี้นะครับผม ตัวนี้ก็ยังราคาเดิมนะครับผม ชุดละ 1,390 บาทเนาะ ได้อะไรบ้างเดี๋ยวมาดูนะครับ ก่อนนี้ก็จะเป็นตัวรับสัญญาณนะครับผม ตัวรับสัญญาณนะ ก็จะมีถ่านนะครับ ถ่านแถมไปให้นะ ก็นี้ก็เป็นสายชาร์จ ตัวนี้เป็นกันกลิ้งนะ กันกลิ้งของตัวลูกไมค์นะครับผม ตัวนี้คุณภาพเสียงดีจริงๆ นะครับ รุ่นนี้นะ สัญญาณดีด้วยนะครับ เสียงดีสัญญาณดีนะครับ ราคาชุดละ 1,390 บาทนะครับผม ตัวนี้มีสินค้าเข้ามาล็อตใหม่นะครับผม มีสีเดียวนะ สีฟ้านะครับผม รอบนี้มาเป็นสีฟ้าทั้งหมดเลยนะครับ พร้อมจัดส่งนะครับผม ส่งยังทันนะครับ พี่ๆ น้าๆ ท่านใดที่หาใช้งานช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับผม ชุดละ 1,390 บาทนะครับ ยังราคาเดิมนะ แต่มันจะมีสีเดียวนะครับผม เป็นสีฟ้าทั้งหมดเลยนะครับ นี่เดี๋ยวพาชมนะครับ นี่เป็นสีฟ้านะครับผม มีสต็อกสินค้าพร้อมจัดส่งนะครับ ชุดละ 1,390 บาทนะครับผม งานร้องเล่นคาราโอเกะนะ งานพระเทศน์เสียงนะครับผม ตัวนี้คลื่นไม่มีหลุดนะครับ ระยะ 50 เมตร 80 เมตรนี่ได้เลยนะครับ งานสังสรรค์ร้องเล่นคาราโอเกะ งานพิธีกรประกาศนะ ได้หมดนะครับ เข้ามาล็อตใหม่นะครับ ก็มาทำรีวิวอัปเดตให้กับพี่ๆ น้าได้รับชมอีกครั้งหนึ่งนะครับผม สำหรับชุดไมค์ลอยนะครับของ Micro Tech ET ตอง 7A นะครับ เดี๋ยวลองดูน้ำเสียงสักนิดนึงนะครับผม เดี๋ยวลองทดสอบให้ดูนะครับผม สำหรับการใช้งานนะครับผมก็ง่ายๆ เลยนะครับ ก็นำตัว receiver นะครับ ตัวรับสัญญาณ เอาไปเสียบกับช่องไมค์ได้เลยนะครับผม ตัวนี้กดเปิดเครื่องนะครับ นี่มันจะมีสวิตช์ปิดเปิดอยู่ด้านบนนะครับ กดแช่ไว้นิดนึงนะครับ ไฟเขียว on ก็ใช้งานได้นะครับ ก็นำมาเสียบที่ช่องไมค์ได้เลยนะครับผม ช่องที่เราจะใช้งานนะครับ นี่ประมาณนี้ สะดวกสบายนะครับผม ต่อไปเราก็จะมาดูที่ตัวลูกไมค์นะครับผม มาเปิดเครื่องที่ตัวลูกไมค์นะครับ สวิตช์ปิดเปิดจะอยู่ตรงนี้นะครับ กดลงไปแช่นิดนึงนะครับผม ตัวนี้ก็ on เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวลองดูน้ำเสียงนะครับผม
Check check one ทดสอบ เลอ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า Check one ทดสอบ ทดสอบ เลอ หนึ่ง สอง สาม สี่ Check check one ทดสอบ เลอ หนึ่ง สอง สาม สี่ Check two เลอ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า Check one ทดสอบ ละ หนึ่ง สอง สาม สี่ สวัสดีครับ Check one ทดสอบ ละ หนึ่ง สอง สาม สี่ two ทดสอบ ทดสอบ ละ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า Check two ทดสอบ ทดสอบ
นะครับผมน้ำเสียงที่ได้ก็ออกแนวหนาๆเลยนะครับผมตัวนี้เสียงดีนะครับสำหรับท่านที่กำลังหาใช้งานนะครับ ช่วงร้องเล่นคาราโอเกะเทศกาลนะครับผมที่กำลังจะมาถึงนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับผมสำหรับไมค์ลอย ET ตอง 7A นะครับผมล็อตใหม่นะล็อตนี้ก็ยังราคาเดิมนะครับล็อตนี้ราคาเดิมนะครับ ตัววัสดุที่ทำตัวลูกไมค์เป็นโลหะนะครับ ไม่ใช่พลาสติกนะเป็นโลหะแข็งแรงนะครับผมตัวนี้น้ำหนักเหมาะมือ ตัวนี้ก็จะมีกันกลิ้งให้ด้วยนะครับมีกันกลิ้งแถมไปให้ด้วย พี่ๆน้าๆไปก็เอาไปใช้ได้เลยนะครับผมเอาไปใส่ตัวลูกไมค์นะครับเอาไปใส่ตัวลูกไมค์ได้เลยนะครับ ตัว receiver รับสัญญาณนะครับ ตัวนี้รับได้ไกลนะฮะรับได้ไกลเคย test กันอยู่ที่ประมาณ 50 เมตร ยังไม่มีหลุดนะครับ ตัวนี้นะงานเครื่องเสียงกลางแจ้งได้นะครับ ผมรับงานได้สบายเลยนะครับกับราคางบรากหญ้านะครับ 1,390 บาทเท่านั้นนะครับผมตัวนี้ ก็มีเข้ามาเพิ่มเติมนะครับผมสำหรับชุดไมค์ลอยของ ET ตองเกียรติล็อตใหม่นะครับผมแต่ยังให้ราคาเดิมนะโปรพิเศษก่อนเทศกาลสงกรานต์นะครับผมชุดละ 1,390 บาทนะพี่ๆน้าๆท่านใดสนใจติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมสัญญาณดีเสียงดีนะครับ ชุดละ 1,390 บาทเท่านั้นนะครับผม เอ็น STudio เอ็น Sound ระบบเครื่องเสียงบ้านๆราคารากหญ้า 0653364269 สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ